ฝนตกไฟดับเป็นเรื่องปกตินะครับผมหม้อแปลงไฟแถวๆนี้น่าจะมีระเบิดแล้วก็ทำให้ไฟมันขัดข้องนะครับผมก็ติดลิฟต์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะเนี่ยก่อนหน้านี้ดูข่าวว่ามีคนติดลิฟต์แล้วมันไม่ได้เปิดตรงชั้นแล้วพอจะตอนจะออกมาลิฟต์มันกลับทำงานทำให้ถึงกับตุยเลยนะครับเพราะนั้นผม panic เข้าไปใหญ่นะ ตอนแรกก็รู้สึกว่า น่าขำอะที่ติดลิฟต์แต่พออยู่ไปสักพักรู้สึกว่าโอ้น่ากลัว โอ้ my god แล้วก็กดบอกให้คนข้างนอกเข้ามาช่วยนะครับพี่ข้างนอกเข้ามาช่วยงัดลิฟต์ดูดิ ตอนจะออกไปนี่ โอ้ จะกล้าขึ้นลิฟต์อีกไหมเนี่ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ อย่าให้กูรู้นะ ว่าอย่าเอาให้ตายเลย